เติ้ลนะครับให้ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ ฝั่งนู้นแบงค์อะไรครับ
ยกมือได้เลยนะครับ
แบงค์ฮะ
โอ้ยเติ้ลเต็มเลยว่ะเติ้ล
โอ้ขอบคุณครับ ส่วนใหญ่ โอ้500ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายกันตอนลิเกเลิกนะพี่ชายนะเพราะว่าลิเกเขา
ขอบคุณครับ
เราต้องเล่นทำการแสดงต่อ
เอาเติ้ลวิ่งเลยวิ่งเลยนู่นนู่นข้างหลังนู่นข้างหลังนู่น
แล้ว ผมคานหรือไงก็วิ่งอยู่เนี่ย
โอ้โหน้องเติ้ล วิ่งให้เต็มที่เลยนะ
วิ่งอยู่
ฉากนี้ติดรวม
เดี๋ยวแล้วเวทโมเดี๋ยวแล้วครับ ให้ฉากอื่นได้ไหมฉากนี้ไม่น่าได้เลย ไม่อยากได้ฉากนี้เอาฉากอื่นได้ไหมขอบคุณมากนะครับพี่ขอให้ร่ำให้รวยนะครับให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้อยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีสีอะไรวะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบงค์20อ๋อ เพราะว่าแบงค์100แบงค์50เอาไปหมดแล้ว ขอบคุณมากนะครับพอแล้ว รวยแล้ว โห เมื่อคืนจ้าแม่อู้ขอบคุณมากครับ จ้า ขอบคุณมากนะแม่นะเอาตังค์ได้ไหมน้ำพริกปลาร้าเยอะแล้ว เมื่อคืนจ้า แบงค์พันหูย แม่ทำไมแม่ไม่เรียกทีแรก ถ้าเกิดแม่เรียกทีแรกเลยฉันรีบวิ่งมาเลยเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ ดูเป็นไงเป็นไงฝั่งนู้นอายเขาไหมฝั่งนี้แบงค์พันฝั่งนู้นอายไหม จ้า พอแล้วนะแม่นะเดี๋ยวหนูขึ้นไปเล่นก่อนนะใครอยากให้หนูจะให้อีกทีหนึ่งตอนลิเกเลิกนะแม่ถ้าเกิดพวกแกอยู่กันถึงแล้วนะ ถ้าเกิดไม่กลับบ้านก่อนจะค่อยให้กันตอนลิเกเลิก จ้าโอ้ขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากนะครับโอ้โห วันนี้ไม่ดีมาเรียกใครน้อง โอ้ชอบลิเกส่งปกก็ไม่บอก ให้ พี่นุ วันนี้ผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
น้อย
ไม่ดีได้ไง
มีแต่แบงค์20
เห็นมีแบงค์พันด้วยนะ เอางี้เลยพูดกันตรงๆเลยนะ มันก็เล่นแบบนี้มาหลายงานแหละก็ไม่เคยแบบไม่เคยแบ่งกับน้องเติ้ลเลย
ใช่ใช่
แต่งานนี้ขอแบ่งเลยได้ไหม
จริงมะเนี่ย
4 คน
ขอบคุณพี่มาก
งานอื่นเนี่ยมึงเอาไปเต็มๆตลอด 3,000 4,000 งานนี้แบ่งเลยนะ
เอาเลยไปเอาแบ่ง
โอเค มึงขี่ม้าเลย